วันนี้วันนี้นะ มีมาบอกกล่าวเพื่อนช่างนะครับ อันนี้ ปั๊ม เป็นปั๊มไฮดรอลิก ยกลิฟต์นะครับผม เป็นปัญหานะเวลาเวลาหมุนดังแก้แก้แก้นะครับนี่นะอันนี้เป็นตัวเก่า อันนี้เป็นตัวใหม่ นะเฟืองรูดนะครับผม เป็นปัญหานะ อู่ไหนอู่ไหนต้องการนะฮะติดต่อ ติดต่อพี่อะไรครับพี่สันติขอเบอร์ไว้หน่อยครับ
ศูนย์แปดแปดครับ
นะ
สามเก้าเก้า ห้าสามเก้าเก้าครับผม
ครับผมเบอร์ติดต่อนะอันนี้ชัดเจนนะเพื่อนเพื่อนช่างเมมไว้เลยนะทุกอย่างมีอะไร
จาก จากครึ่งหมื่นเหลือเจ็ดร้อยห้าสิบครับ
นี่ จากครึ่งหมื่นเหลือเจ็ดร้อยห้าสิบนะผมโทรไปสอบถามบอกว่าไม่มีไม่มี นะให้สั่งใหม่หมื่นกว่าบาทนะ นี่ชัดเจนนะครับผม
นะฮะ
นะถ้าเปลี่ยนปั๊ม เปลี่ยนปั๊มมีครึ่งหมื่น อันนี้เจ็ดร้อยห้าสิบพอนะ โทรได้เลยนะเครื่องสแกนอะไรทุกอย่างเลยเนาะพี่สันติเนาะ
ครับผม ไปเลย
เครื่องสแกนร้อนอัปลงอัปเดตซ่อมได้ โทรหาพี่แกได้เลยนะครับ นี่ข้างในนี่มีกองนะครับ อย่าว่าไม่มีนะ
ออก เป่าลมล้างนะครับ
อ่าถอดเป่าลมล้างหน่อยนะกอง
แปรงขัด
นะเพื่อนช่าง เวลามีปัญหานะครับ ติดต่อพี่สันติเลยนะครับผม เบอร์โทรทิ้งไว้ให้แล้วนะ นี่เฟืองตัวเดียวนะผมขับรถไปถึงที่เขาจำหน่าย ตัวเนี้ยที่ขายอุปกรณ์เนี่ย เขาบอกว่าไม่มี ไม่มีผมก็ทุกข์ใจนะไม่รู้จะเสาะหาไม่รู้อะไรเสียกันแน่นะครับ นี่เลยมาเจอของดีพอดีเลยนะเราไม่ต้องเสียตังค์เยอะนะครับ เครื่องมือพวกสแกนนะพวกไฟฟ้าสแกนไฟฟ้า แกมีทุกแกมีหมด ขายทุกอย่าง ติดต่อได้เลยนะครับติดต่อได้เลย ใส่ถังน้ำมันเข้าไปแล้วนะครับ หอยตัวนี้ลิฟต์ตัวนี้ใช้ไม่ได้นานมากนะ ทดสอบทดสอบขยับไหมขยับไหม ขยับแล้วเนาะ นี่นะ อุ้ยชัดเจนนะครับใช้ได้แล้วนะ ถ้าสนใจจะซ่อมเครื่องมือนะฮะติดต่อได้เลยนะครับตามนี้นะฮะครับผมวันนี้กล่าวว่าสวัสดีครับ